คุณสมศักดิ์เนี่ยเป็นยิ่งกว่านกรู้หรือรู้ยิ่งกว่านก การตั้งคณะกรรมการ10คนมาเนี่ยจะช่วยคุณสมศักดิ์ทั้งขึ้นทั้งร่อง เพราะว่าถ้า10คนนี้ขึ้นมาเนี่ยพยายามหาช่องแล้วเนี่ยเอาเข้าจริงมันหาช่องยากมากนะอาจารย์ ถ้าหาช่องเจออธิบายสังคมได้ ก็อันนั้นช่วยคุณสมศักดิ์แน่นอนอยู่แล้ว แต่ถ้าหาช่องไม่เจอไปดันทุรัง อธิบายสังคมทำไม่ได้ หาช่องไม่เจอกรรมการ10คนก็จะบอกคุณสมศักดิ์ว่าหาช่องไม่เจอ สุดท้ายกรรมการ King Tech ชุดนี้เนี่ย เขาก็คือปกป้องคุณสมศักดิ์อยู่แล้ว ไม่สามารถมีการทำอะไรคุณสมศักดิ์ได้ เพราะว่าถ้าคุณสมศักดิ์ไม่ยับยั้ง ก็ยังไปตอบกับนายใหญ่ได้ว่าโหผมพยายามทุกวิถีทางแล้ว มีกรรมการ10คนมาหาคัดง้างยังไงก็ไม่เจอ ถ้าหาช่องเจอก็แอนอกบอกนายใหญ่แล้วโอ้เนี่ยผมหาช่องทางนี้จนเจอเลยครับนาย
แต่ถ้าหาไม่เจอก็
เห็นไหมอาจารย์
รอดตัวอีก
ใช่เพราะถ้า King Tech ไม่ขาดเนี่ย คุณสมศักดิ์ก็ปลอดภัย
ผมหาช่องไม่เจอแต่ผมไม่พูดอย่างนั้น ผมจะมาบอกว่า มติของแพทยสภาที่เขาทำ ทั้งข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย สมบูรณ์แล้วครับหรือมีข้อบกพร่องบ้าง แต่ไม่ใช่นัยยะสำคัญ
หรืออาจจะบอกว่าผมให้เกียรติวิชาชีพแพทย์ ดูเท่ดูหล่อขึ้นไปอีก
คุณสมศักดิ์ได้ทั้งขึ้นทั้งล่อง
ครับ